สื่อนอกตีข่าวนักศึกษาไทยพลิกวิกฤตช่วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ตุรกี สื่อต่างประเทศตีข่าวนักศึกษาไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในตุรกี พยายามพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสช่วยเหลือผู้ประสบภัยคนอื่นๆ สำนักข่าว Sunny New Asia หรือสำนักข่าว CNA รายงานเรื่องราวของนักศึกษาชาวไทยวัย ยี่สิบสาม ปี ชื่อนายสุรพัฒน์กอบแก้ว ผู้ศึกษาอยู่ในตุรกี และเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แต่ยังพยายามเต็มที่ที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยคนอื่นๆ โดยนายสุรพัฒน์บอกกับ CNA เมื่อวันพุธที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าเขากำลังนอนหลับอยู่ในตอนที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวระดับ เจ็ดจุดแปด แมกนิจูด เขย่าภาคกลางของตุรกี และแผ่ขยายสั่นสะเทือนไปยังซีเรีย เมื่อช่วงเช้ามืดของวันจันทร์ ทำให้อาคาร เก้า ชั้นที่เขาพักอยู่สั่นสะเทือน เกิดรอยร้าวในห้องของเขา ชิ้นส่วนของกำแพงหลุดล่อนตกลงมาบนพื้น เขาหนีออกมาได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ และตอนนี้พักอยู่ที่แคมป์ชั่วคราวภายในมหาวิทยาลัยชูคูโรวาในเมืองอาดานา ร่วมกับผู้ประสบภัยอื่นๆ ซึ่งไม่มีหรือไม่สามารถกลับไปยังบ้านของตัวเองได้ แต่แม้จะกังวลต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นายสุรพัฒน์อาสาให้ความช่วยเหลือภายในแคมป์ ทั้งช่วยแจกจ่ายอาหาร ขนผ้าห่ม และของใช้จำเป็นอื่นๆ โดยมหาวิทยาลัยชูคูโรวา กับองค์กร เอ็น จี โอ หลายแห่ง เป็นผู้ช่วยจัดหาอาหาร สิ่งให้ความร้อน และที่นอนให้กับผู้หลบภัย รวมถึงจัดอาหารที่บริโภคได้ง่าย อย่างเช่นซุปกับขนมปัง โดยนายสุรพัฒน์ได้กล่าวต่อว่า ทำไมผมถึงช่วยที่แคมป์นี้นะหรือ เพราะในช่วงเวลาที่ยากลำบาก มันดีกว่าที่จะทำเรื่องดีๆ และผมยังมีชีวิตและแข็งแรงอยู่ นักศึกษาหนุ่มยังบอกอีกว่า เขายังนอนไม่ค่อยหลับในตอนกลางคืน เพราะไม่รู้ว่าแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ ขณะที่ครอบครัวและเพื่อนๆของเขาในประเทศไทยเป็นห่วงเขามาก และติดต่อกันมาหาตลอด ตั้งแต่เกิดเหตุแผ่นดินไหว สำหรับบรรยากาศภายในแคมป์ค่อนข้างมืดมน เพราะทุกคนไม่รู้ว่าสถานการณ์นี้จะดำเนินไปอีกนานแค่ไหน แต่สถานการณ์ในเมืองอาดานาตอนนี้โอเคแล้ว ทีมกู้ภัยเข้ามาให้ความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ซึ่งกำลังแข่งกับเวลาเพื่อช่วยผู้ประสบภัย เนื่องจากยังมีอีกหลายคนที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง ทั้งนี้แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ศพ บาดเจ็บอีกหลายหมื่นคน โดยองค์กรอนามัยโลกเตือนว่าหากมีประชาชนได้รับผลกระทบมากถึง ยี่สิบสาม ล้านคน จะเรียกร้องให้นานาชาติเร่งให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ภัยพิบัติ ตามรายงานของรัฐบาลตุรกี ตอนนี้มีประชาชนได้รับผลกระทบแล้ว สิบสามจุดห้า ล้านคน ภายในขอบเขต สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ไล่ตั้งแต่เมืองอาดานา ทางตะวันตกไปถึงเมืองดียาบาเคียน ทางตะวันออก และ สามร้อย กิโลเมตร จากเมืองมันลัตตา ทางเหนือไปจนถึงเมืองฮาไตทางใต้